<coughs> ปรุงแต่งคือหยุดไม่หยุดกับที่ปรุงแต่ง สิ่งทั้งหลายไม่ให้หยุดอยู่มันปรุงทุกอย่างมันไหลไปเลื่อนไปไหลไปเลื่อนไปเลื่อนเรื่อยๆไม่หยุดนั่นคือการปรุง นั่นแหละจิตที่เราไม่นิ่งคือจิตที่ปรุง เห็นไหมเวลาจิตเราสงบเราดีใจชอบใจพอมันฟุ้งใช่ไหมโอ้โห หน้าบอกบุญไม่รับอย่ามาขวางทางอย่ามาเดินใกล้กันแล้วกันนะ นั่นแหละคือจิตมันปรุงไป มันไม่หยุด พอมันหยุดปุ๊บ เราสบายใจ วันนี้ทำได้ดีกรรมฐานกำหนดได้ใจสงบลงนั่น 2-3 วันก่อนนั้นโอ้โห ดูหน้าโยมดูตาก็ขวางขวางเลย ไม่รู้ไปทำอะไรเนี่ยแค่ดูใจตัวเองอารมณ์ของเราภาวะที่มันปรุงกายสังขารสิ่งที่ปรุงแต่งให้ติดให้เกิดทางหน้าที่ทางกายหน้าที่ทางกายคือเราเป็นอะไรก็เป็นหน้าที่นั้นในสังคมไม่ได้สอนเรื่องจิตใจอย่างเดียวสอนเรื่องภาวะอยู่ในสังคมด้วย สังคมเราคือกายเราทำหน้าที่ ไปทำอะไรไปเป็นแม่ค้าพ่อค้า เมื่อไปทำหน้าที่แต่ใจเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ รู้ที่ใจกายไหวใจนิ่งดิ่งสู่มรรคผลนิพพาน อาตมาเขียนว่ากายไหวใจนิ่งดิ่งสู่มรรคผลนิพพาน กายที่ไหวคือกายที่ทำหน้าที่เป็นธรรมชาติของกาย ที่จะต้องสื่อสารติดต่อ ซึ่งกันและกัน ใจนิ่งถึงความเป็นจริงคือนิพพาน มันหนักแน่นอยู่ในจิตของเราใครจะมองยังไงแต่ใจเรามันหนักแน่นในจิต นั่นคือธรรมะแห่งพระองค์ ที่มุ่งมั่น ภาวะสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งกาย ปรุงแต่งทั้งกายมันมีเยอะ เดี๋ยวนี้น่าสงสารคนไทย ไม่รู้ว่าฉลาดหรือโง่ นะ พอเห็น นักร้องเกาหลีมาเกาหลี บินไปดูแดจังกึมดึมจังแกไปเรื่อย สุดท้ายไปไหนเสียเงินเข้าประเทศ กระทรวง วัฒนธรรมไทยก็โง่ไม่รู้จักทำไม่รู้จักหลอก นะ รัฐมนตรีทาง กระทรวงของกระทรวง วัฒนธรรมของเกาหลีเขาลงทุนเลยสร้าง ให้ลูกหลานกลับมา เอาวัฒนธรรมสุดท้ายไม่ใช่ลูกหลานได้คนข้างนอกด้วยได้คนไทยไปเยอะไปไหนไปตัดดั้ง ไปตัดกรามให้มันเล็กๆนะคนเกาหลีไม่มีที่ไหนหรอกกรามเล็ก คางแหลมไม่มีมีแต่คางมีแต่กรามใหญ่หน้าสี่เหลี่ยมเลยนะ นั่นเกาหลีคนไทยก็อยากได้คางแหลมบ้าง แล้วมันหนูเลย มันดับไปแล้วบอม <coughs> ในภาวะของจิต สายนี้มันขาดอ่ะ สงสัยให้หยุดเท่านี้มั้ง เจ้าหน้าที่ไม่อยู่อ่ะ ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลยนะโยมว่าจะพูดน้อยๆนะแต่มันก็ละเอียดที่จริงแต่มาบรรยายนี่2 หรือ 3 ชั่วโมง ทำมาเป็น2 อย่างเปิดและปิด ไฟเข้าอ่ะ ได้เสียบปลั๊กไฟอ่ะ ปลั๊กไม่มีไฟป่ะ ไม่ได้ชาร์จไว้เพราะเพิ่งไปมาตอนเย็นเนี่ย จะพาไปนิพพานไม่ไปไม่ได้ละมั้งเนี่ย ไฟไม่เข้า เห็นใช้ได้มันเสียบได้แล้วแต่ว่าไฟไม่มา ไฟหมดแบตหมด ไม่เป็นไรหรอกพอใช้อยู่ประจำ
เราไปใช้ได้
มันก็ไม่ร้อนนะ
ไม่มีไฟ
เขาหยุดพักไปหาดินมาปั้นหม้อใหม่ สังขารการปรุงแต่งโดยอาศัยอายตนะภายนอกอายตนะภายใน เป็นตัวเชื่อมโยงประกอบกันเข้า มาสู่กายสังขาร ที่ปรุงแต่งสังขารทางหน้าที่ทางกาย ของความเป็นหญิงของความเป็นชายของความเป็นพ่อเป็นแม่ลูก แล้วนี่เรามาเป็นโยคีผู้ปฏิบัติธรรม อันนี้มาวจีสังขารปรุงแต่งทางวาจา อันนี้สำคัญอย่างยิ่ง ปรุงแต่งภาวาจาวาจานี่แหละกายวาการสำรวมกายวาจาชื่อว่าศีล นะ ศีลคือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในการพูดเจรจา พูดธรรมะก็เป็นบุญกุศล นะ เจรจาและปรุงแต่งได้ทุกอย่าง ไม่ปรุงแต่งทุกอย่างให้ดีก็ได้ให้ทะเลาะกันก็ได้ นะ อาศัยคำว่าสารมีอยู่สองสารสารที่หนึ่ง คำว่าสารคือตัวอักขระหนังสือ เหมือนกันกับ พราหมณ์ ชูชกเดินทางไปจะไปเอาไปขอลูกของ พระเวสสันดร เขาแปลงสารบอกอะไรเนี่ยฉลาดยกบ้อง ปลาสับ บอกอะไรถ้าพราหมณ์เก็บบอกนี่บ้องสารจะเอามา เป็นคำสั่ง ถ้าไม่ให้เดี๋ยวโดนประหาร พราหมณ์เก็บก็ต้องเปิดทางให้ไปชี้บอกทางด้วย ภาวะตัวสารมีคำสารที่เป็นอักขระ เป็นตัวอักขระตัวหนังสือสารอย่างที่สองคือสารทางวาจา เขาจึงมีคำว่า ฤาษีแปลงสาร นะก็มีเกิดขึ้นเพราะการสื่อสารด้วยวาจา การสื่อสารด้วยอักขระตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญก็จัดเป็นด้วยกายวจีสังขาร ตรงนี้สำคัญ ฉะนั้นตัววจีสังขารที่จะให้เกิดประโยชน์เราหยุดแล้วก็มาสู่ที่จิต วาจาก็ภายใน ปรุงแต่งภายในวาจา คราวนี้จิตสังขารคือปรุงแต่งทางจิต จิตใจของเราที่มันปรุงแต่งไปในเรื่องราวต่างๆ ทั้งเรื่องปัจจุบันทั้งเรื่องอดีตทั้งเรื่องอนาคต มันจะปรุงแต่งไปเรื่อยๆเพราะอาศัยประสบการณ์ในการปรุง มีประสบการณ์น้อยก็ปรุงน้อยมีประสบการณ์มากก็ปรุงมากขึ้น นั้นทาง <coughs> จิตสังขาร สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณประมาณเหมือนดังลิงที่ถือลูกท้อ บอกว่าอันนี้ของกูอันนี้ของกู แต่มันก็ถือลูกท้อไว้อยู่งั้นแหละไม่กินไม่ใช้ไม่เกิดประโยชน์ เหมือนโยมมีร่างกาย มีร่างกายโยมไม่เอามาใช้ ไม่เอามาใช้ไม่มีจิตใจก็ไม่เอามาใช้มีปัญญาก็ไม่เอามาใช้บางครั้งเอาไปใช้ก็ไปใช้ไม่เป็นสุดท้ายเป็นคนไร้สมรรถภาพ ไม่มีสมรรถภาพ ก็คือของดีๆมีแต่ไม่เอามาใช้เหมือนชาวพุทธเรา มีเพชรเม็ดงามอยู่ในแผ่นดิน แต่เราไม่รู้ว่าเอาเพชรเม็ดงามไปทิ้งไว้ไหน เพชรเม็ดงามนั้นคืออะไรคือคำสอนของพระพุทธเจ้า คือธรรมะ สุดท้ายก็บอกเมืองพุทธเป็นอย่างนี้หรือฆ่ากันตีกันอย่างนี้แล้ว ใครจะตอบได้ล่ะคราวนี้โยมต้องตอบเอง นั้นวิญญาณเป็นปัจจัย ให้เกิด ภาวะวิญญาณที่ท่านสอน วิญญาณทางตา วิญญาณทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ พระพุทธเจ้าสอนวิญญาณหกไม่ได้สอนวิญญาณออกนอกตัว สอนวิญญาณนี้คือวิญญาณให้กับคนเป็น ได้รู้จัก ตั้งแต่จักขวิญญาณัง ในบทแรกอาต